สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลแนวทางสองตัวตรงค่ะ สูตรจะเป็นสองสูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยรางวัลที่สองหลักสิบรางวัลที่สองบวกหลักสิบรางวัลที่สามค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าบวกคู่หลัง เพื่อหาตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะก็จะได้เป็น ยี่สิบเก้าบวกหกสิบสาม ค่ะเท่ากับ เก้าสิบสอง หลักร้อยไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะ สี่สิบห้าบวกเก้าสิบสอง ค่ะเท่ากับ หนึ่งสามเจ็ด และ เก้าสิบหกบวกห้าสิบสาม ค่ะเท่ากับ หนึ่งสี่เก้า ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็นศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ด และสามบวกสี่เท่ากับเจ็ดค่ะ แนวทางเลขเด็ดสองตัวมาเลในสูตรนี้ที่เราคำนวณได้นั่นคือเจ็ดเจ็ดค่ะก็เป็นเลขเด็ดสองตัวมาเลในงวดที่ผ่านมาที่เข้าเต็มๆเจ็ดเจ็ดนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสองตัวมาเลรู้ก่อนออกในงวดที่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ทำการจับคู่หน้าบวกคู่หลังเพื่อหาตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น เจ็ดสิบเอ็ดบวกหกสิบแปดค่ะเท่ากับหนึ่งสี่เก้า ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดสิบเจ็ดค่ะเท่ากับเก้าสิบแปดหลักร้อยไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะและห้าบวกเจ็ดค่ะเท่ากับหนึ่งสองหลักร้อยไม่มีใส่เลขศูนย์เช่นเดียวกันค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็นหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า และเก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขศูนย์ค่ะ และเลขเด็ดสองตัวแนวทางมาเลที่เราคำนวณได้ในสูตรนี้ก็จะได้เป็นเก้าสิบค่ะแต่ถ้าใครอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็จะได้เป็นศูนย์เก้าค่ะตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนหรือสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย